แข็งอยู่นะใช้ได้เลยจ้าใช้ได้ใช้ได้
เห็ดดอกนี้เสียดายเสียดายเพื่อนใหญ่มากเลยนะพร้อมแพร่พันธุ์แล้วจ้ะ
นะ นะเอาละเราหาเลยหืมแบบ นะจากติดลบอะ ดูที่ดอกนี้มันเป็นยังไงเพื่อนๆมาลุ้นกันอุ้ย สวัสดีจ้าทุกคน เรามาคนเดียวแหละเราก็จะหันหันหันอย่างเงี้ย เรามาลุ้นจ้าอุณหภูมิมันร้อนขึ้นสิบ สิบสี่องศาสิบสี่องศาสำหรับที่นี่ตอนนี้ก็เรียกว่าร้อนนะจ๊ะ ก็มันไม่ติดลบกลางคืนนะจ๊ะเราเลยจะมาดูว่าเห็ดผึ้งหวานมันขึ้นไหมเนาะ ไปลุ้นกันจ้าเพื่อนๆยังไม่ได้จอดรถจักรยานเลยหนึ่งดอกประเดิมก่อนเลยนะ เดิมก่อนเลย <laughs> ประเดิมเลยได้ค้าก็ยังดี เอาละจ้า มาเพื่อนๆเราคิดว่าเห็ดไม่ออกนะนี่มันหนักมันร้อนขึ้นมาสิบสี่องศาเลยหืมแบบ นะจากติดลบอะ ดูที่ดอกนี้มันเป็นยังไงเพื่อนๆมาลุ้นกันอุ้ย ดอกใหญ่อยู่นะทุกคนเพื่อนๆอีกดอก อุ้ยนิ่ม <laughs> ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเนาะเอาเลยจ้ะ ใช่แหละ <laughs> หลบๆอยู่นะจ๊ะเห็ดอะหนาวไง นะ นะเอาละเรา โอ้ยยังไงก็เอาเดี๋ยวเอาเอามีดมาปาดนี่มีดก็ไม่ได้เอามาจ้ะเพื่อนๆเอามีดปอกผลไม้มา ไปดูดิ มันอยู่ติดถนนจ้ะเพื่อนๆไอ้นี่โอ้เปื่อยเลยเพื่อนๆเห็นปะ เสียดายเนาะเราก็เป็นคนแบบ พอมันเริ่มไม่มีก็เสียดายเสียดายนะเห็ดโอ้สงสัยจะกินไม่ได้แล้วเพื่อนๆเนี่ย ไม่เอาแล้วจ้ะเหลือน้อยมาเลยเจอดอกหนึ่งเพื่อนๆดอกน้อยก็มีความหมายนะตอนนี้นี่ เห็ดผึ้งจ้ะนี่ ความอร่อยเหลือเท่าไหร่แล้วไม่รู้เลย นี่ ดอกใช้ได้อยู่เหรอดอกเนี้ยจ้ะ หมานอยู่นะ กี้เราเห็นสว เดินมานะจะเดินมาป่านี้เราจะมาสูดอากาศ ก็พากันมาสูดอากาศอ่ะคิดว่าใช่นะจ๊ะ โอ้ยตายละ อืมนะเหลือไว้ไหมเนี่ย เจาะ ซะไอ้นี่เลยเนาะ อืม เอาละเพื่อนๆเดี๋ยวไปเล็มที่บ้านอีกทีนะจ๊ะ
เห็ดดอกนี้เสียดายเสียดายเพื่อนใหญ่มากเลยนะพร้อมแพร่พันธุ์แล้วจ้ะ
มาเจอเห็ดหนังไก่นิดนึงก็ใช้ได้นะจ๊ะนี่นี่กำลังกินเลยนะเห็ดหนังไก่เนี่ยนะ มาเก็บเห็ดหนังไก่กันจ้า อืม เห็ดหนังไก่มันชอบเกิด โอ้โห เพื่อนๆดูดิ <laughs> ดูดิ ชอบเกิดที่ที่เป็นทางเดินหรือว่าข้างๆทางเดินอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่า เป็นกลุ่มๆมาจ้า มันอยู่จ้า เพื่อนดูเห็ดผึ้งดอกนี้ดิ ปาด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  อยากได้ขาเพิ่นนะ โอ้ยจะเอาขานะจ้า อืม อันนี้ให้มันทำพันธุ์อยู่แถวนี้นะจ้า ขาดีจ้า เดี๋ยวจะเอาไปทอดจ้ะ เหมือนอดเลย <laughs> มาเพื่อนได้เกาเกาลัดเกาลัด ดอกหนึ่ง โอเคนะ เนาะ อืมเพื่อน อร่อยดีมันกรุบดีจ้ะ แบบนี้ไม่ต้องเอาฟองน้ำออกมันยังไม่แก่ นี่ดอกนี้สมบูรณ์มากเลยเพื่อนเห็ดเกาลัดนะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ นี่จ้ะ เรานึกว่าเห็ดผึ้งเลยทีแรก เห็ดเกาลัดจ้ะ อร่อยจ้ะ บลูนซบ อร่อยสามดาวจ้ะ มาจ้ะ เก็บแล้วจ้ะ นี่ เพื่อนๆนี่ โอ้โห เดี๋ยวเราเอามีดตัดดีกว่าเนาะ มาจ้ะเพื่อนๆ นี่ รากมันยาวดิ นี่เอาไปประมาณนี้เนาะ เขาจะได้ เติบได้อีก สมบูรณ์มากเลยตั้งแต่เก็บมาดอกนี้นะ นี่ ฟองน้ำอาจจะต้องเลาะออกมันนิ่ม แต่หัวแข็ง อุ้ย วันนี้หาเห็ดลำบากเพื่อนๆ มองตาลายเจ็บตาหมดเลยจ้ะ เห็ดก็ไม่ได้เจ็บตาด้วย <laughs> เพื่อนเห็ดเกาลัดอีกดอก ถ้าเห็ดผึ้งเยอะๆเกาลัดนี่ก็ไม่ค่อยได้เก็บเลยจ้าเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวตัดเอาเนาะ รากมันยาวเราไม่อยากเอาออกอ่ะ นี่ ขาดีเลยจ้ะ ฟองน้ำนี่มันนิ่มจ้ะ แต่ว่าหัวมันยังดีอยู่ เราก็เอาเขาออกจ้ะเพื่อนๆ นี่ นี่ก็อร่อยแล้วจ้า ดอกนี้มันจะใช้ได้ไหมเพื่อนๆดูดิ แอบแอบหลบๆเกิดๆนะเธอ โอ้โห ใช้ได้อยู่นะ อ้ายนิ่มเลยจ้ะ จะได้จัง มาจ้ะเพื่อนๆได้ หนังไก่ยังขึ้นยากเลยเพื่อนๆ เพราะว่า มันอากาศมันผิดปกตินะ นี่ ปกติมันจะขึ้นเป็นทางเลยนี่นานๆเจอดอกหนึ่งหนังไก่อะจ้ะ มาเพื่อนๆได้เห็ดสามสี่ดอกนะเห็ดผึ้งนะ หมดฤดูกาลของแท้เลยจ้ะเนี่ย หมดของแท้ของแท้ ไอเห็ดเฮิร์ตหรือว่าเห็ดดำขาเหลือง เห็ดทัดคันทาเรลของภาษาสวีดิชที่นี่นะ ก็ยังไม่ออกเลยจ้ะเพื่อนๆ เห็นออกล้อมแลมล้อมแลม ไม่รู้จะได้เก็บไหมนะ ปีนี้เนี่ยคงอีกหลายวันกว่าเราจะได้เข้ามาดูเนาะ เพราะว่าเขาจะไม่โตเร็วเหมือน เหมือนเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ เห็ดผึ้งหวานมันจะโตเร็ว เห็ดนั้นใช้เวลา เดี๋ยวค่อยมาอีกทีเดี๋ยวชวนลุงแกมาด้วยมาเป็นเพื่อนนะเดินเข้าไปดูลึกๆหน่อย พอตื่นๆนี่ไม่ทันเขาเลยจ้ามีคนมาเก็บทุกวันเลย เขาเอาไปทำกับข้าว เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้มันเป็นอู่กับข้าวด้วยเนี่ยตู้กับข้าว ของคนที่นี่เนาะ เห็ดมันเป็นอาหารอันโอชะนะจ๊ะ เนาะเห็ดพิษเห็ดพิษยังออกยากเลยจ้ะเพื่อนๆ แทบจะไม่ค่อยเห็นเห็ดพิษเลยจ้ะ เพราะว่ามันมันผิดฤดูกาลมันแล้ง พอฝนมาก็มาตอนที่มันจะติดลบแล้วจ้ะแล้วก็ไม่มาอีกนะนี่ ตอนนี้มันร้อนขึ้นมาสิบสามองศานะประมาณ สองสาม วันจ้ะแล้วเดี๋ยวก็คงจะ หนาวลงไปแล้วจ้ะเพื่อนๆเหลือเลขตัวเดียว อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปทำ แจ่วเจียวกินหรือว่าแกงถ้วยเล็กๆก็ได้จ้ะ มา ไม่มีวางให้เพื่อนดูเดี๋ยวไปวางให้ดูที่บ้านมาได้อะไรบ้างเนาะมันมันไม่มีแดดนะวันนี้จ้ะเพื่อนๆน่ากลัวอยู่นะ <laughs> อันนี้เราเราตัดขาอยู่ติดถนนแล้ว มันไม่มีแดดมันดูมืดเราเป็นคนกลัวความมืดนะ นะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจไม่ว่าจะมาจากที่ไหนนะจ๊ะ แตงออนเฟน เอาตัวทากไว้ที่นี่ไม่เอากลับ เคยได้เห็ดน้อยขนาดนี้เลยแต่ก็ดีกว่าไม่ได้นะ ใช่ไหมคิดบวกคิดบวก นี่รวมๆแล้วน่าจะกิโลกว่าๆได้สามชนิดเลยจ้ะเห็ดหนังไก่เห็ดทรัสคันทะเลลสิบยี่สิบดอก <laughs> แล้วก็เห็ดผึ้งหวานเห็ดเกาลัด เห็ดผึ้งทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ล่ะจ๊ะ เราก็จะกลับบ้านแล้วนะ แข็งอยู่นะใช้ได้เลยจ้าใช้ได้ใช้ได้ เก็บเลยจ้า โอ้ได้อยู่นะเดี๋ยวไปเล็มเล็ม เล็มเล็มเอาจ้ะ มาเพื่อนๆได้แค่นี้จริงๆรอบนี้ ไปออกกำลังกายเลยจ้ะสองชั่วโมงกว่าๆเดินเลาะไม่มีแล้วจ้ะเห็ดผึ้งไม่เกิดแล้วนะ ก็จะมีเห็ดหนังไก่ที่จะพอได้เก็บอยู่นะแล้วก็เห็ดนี้รอโตจ้ะยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลยจ้ะเพื่อนๆ ใบไม้เต็มป่าเลยไม่รู้จะมองเห็นเห็ดเนี่ย เอาไว้รอลุ้นกันเนาะ